สวัสดีครับ ชาวสิงห์นะครับทุกท่านกันด้วย กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์พิเศษนะครับ special เฉพาะเลย กับหัวข้อเรื่อง พยัคฆ์คืนถิ่น ราชามังกรหวนกลับสู่บัลลังก์โอ้โห เป็นยังไงครับ แค่ชื่อก็เวอร์วังอลังการแล้ว <laughs> จริงๆก็คือ พระเสาร์ท่านจะยกย้ายกลับเข้าบ้านของตัวเองนั่นแหละครับยังราศีมังกรในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ แล้วท่านก็จะอยู่ตรงนี้แบบยาวๆไปอีกประมาณเกือบๆจะ 3 ปีเลยนะอาจจะมีแอบพักองศาถอยหลังบ้างนะครับเป็นบางช่วงบางเวลาแต่ว่าก็ยัง ไม่ถอยออกจากบ้านของตัวเองก็เอาเป็นว่าท่านจะอยู่เฝ้าบ้านแบบยาวๆไปถึงปี 2566 กันเลยนะครับเป็นยังไง <laughs> อยู่ยาวอยู่ยาว แต่ถ้าจะให้พูดถึงดาวเสาร์เนี่ยนะครับหลายคนก็กลัวกันนะยิ่งด้วยแล้วเนี่ยลัคนาไหนหรือว่าราศีไหนเจอพระเสาร์ยกย้ายเข้าทับนะหรือไม่ก็เล็งถึงหรือไม่ก็ส่งกำลังเอื้อมถึงมักจะเกิดเรื่องเกิดราวหรือว่ามีเหตุ ให้เกิดความทุกข์ใจไม่สบายกายในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณอย่างแน่นอนครับ พระเสาร์ก็คือความทุกข์ คือความหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยอึดอัด นะพระเสาร์ก็คือความล่าช้าเนิ่นนานไม่ทันใจไม่ได้ดังใจ <laughs> เป็นยังไงครับอันนี้คือความหมายบางส่วนบางตอนเท่านั้นเองนะขนพองสยองเกล้ากันเลยทีเดียวนะ อย่าไปกลัวครับ เงานั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีแสงนะครับหรือหากไม่มีสีขาวแล้วใยจะรู้ว่ามันมีสีดำนะครับนี่ผมกำลังจะบอกว่าความหมายด้านดีๆของพระเสาร์ท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดาวคู่สัมพันธ์หรือว่าดาวที่ส่งกำลังถึงณช่วงเวลาตรงนั้นนะครับว่าจะดึงเอากำลังด้านไหนของพระเสาร์ท่านออกมานะ แต่ว่าพระเสาร์โยกย้ายในครั้งนี้นะครับมีพระราหูกับดาวพฤหัสเข้ามาสัมพันธ์ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะส่งผลดีต่อทั้ง12ลัคนาราศีกันเลย และสำหรับ ชาวสิงห์นะครับพระเสาร์ท่านก็คือดาวเจ้าเรือนอริหรือก็คืออุปสรรคปัญหาสิ่งที่จะต้องได้เข้าไปแก้ไขได้เข้าไปจัดการ รวมไปแม้กระทั่งเรื่องของการเจ็บการป่วยไม่สบายด้วยนะครับ สำหรับชาวสิงห์นั้นนะครับพระเสาร์โคจรเข้าเรือนใดก็มักจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาขึ้นในภพนั้นเรือนนั้น มีเหตุให้ต้องเกิดความเครียดและก็วิตกกังวลมีเหตุให้เกิดการทะเลาะมีปากเสียงและก็รวมไปถึงเกิดเรื่องราวเกิดคดีความด้วยนะครับ คุณลองมองย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่เพิ่งจะผ่านมาดูสิครับ ในบ้านนะไม่ค่อยจะสงบสุขมากนักหรอกเกิดประเด็นถกเถียงเกิดขึ้นมากมายนะครับหลายท่านนะมีปัญหากับบุตรหลานหรือว่าบริวารภายใต้บังคับบัญชาหลายท่านก็มีปัญหาในเรื่องของความรักในเรื่องของคนรักนะครับหลายท่านก็มีปัญหาในเรื่องของหนี้สินนะ ที่ตัวเองนั้นไม่ได้เป็นสาเหตุหลักในการก่อด้วยซ้ำไปนะครับและก็อีกหลายท่านเจอกับการพลัดพรากนะครับ แบบกระทันหันด้วยไม่ว่าจะเป็นพลัดพรากในรูปแบบใดก็ตามละนั่นก็คือที่ผ่านมานะครับ แต่พอพระเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริเนี่ยนะครับโคจรเข้าบ้านของตัวเองยังราศีมังกรผมกลับมองว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับเหมาะแก่การแก้ไขความผิดพลาดเก่าๆที่มัน คาราคาซังกันมานานนะครับผมถือว่าเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดของชาวสิงห์เลยละนะครับที่จะได้สะสางปัญหาความทุกข์กายไม่สบายใจนะครับเคลียร์ออกไปร้างออกไปปลดเปลื้องออกไปจากตัวเอง ใครเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้ปลดออกนะครับใครที่มีประเด็นกันในครอบครัวโดยเฉพาะกับเหล่าบุตรหลานบริวารก็จะเบาลงนะครับจะมีการคุยกันด้วยเหตุและผลมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าอารมณ์ของการกัดจิกกันหรือว่าจุกจิกกันนั้นมันอาจจะยังมีอยู่บ้างแต่ก็เป็นไปตามธรรมดาของคนที่ทำงานร่วมกันนะครับซึ่งในบางครั้ง บางกรณีนั้นความขัดแย้ง ความคิดไม่ลงรอยกันไม่ตรงกันมันก็อาจจะมีอยู่บ้างนั่นแหละครับ การที่พระเสาร์นั้นท่านย้ายเรือนนะครับเข้าไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยสำหรับผู้ที่นะครับกำลังจะดิ้นรนสร้างฐานะสร้างตัวเอง สร้างหลักปักฐานจะถือเป็น คุณแก่ชะตาของพวกท่านมากเลยทีเดียวนะครับพระเสาร์ดวงนี้เพราะว่าอริไปเป็นเกษตรก็จะหมายถึง ความทุ่มเทของคุณการดิ้นรนของคุณนะครับความมุมานะอุตสาหะที่คุณเพียรทำมันจะไม่สูญเปล่า ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับอะไรต่อจากนี้ไปนะครับก็มักจะสำเร็จดังใจหมายอยู่เนืองๆแต่ก็ขอบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยละแต่ว่าเหนื่อยแล้วได้นะเอาไหมล่ะชาวสิงห์ ในทางกลับกันนะครับช่วงที่พระเสาร์เนี่ยท่านเป็นเกษตราธิบดีอยู่หากว่าชาวสิงห์ท่านไหนเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนะครับยังสบายสบายชิวๆอยู่เกิดมาพร้อมกับช้อนเงินช้อนทองนะครับ คุณระวังให้ดีเถอะชีวิตมีการพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ง่ายๆเลยนะ แต่ถ้าคุณทำนะครับคุณดิ้นรนชีวิตก็จะมีเกณฑ์การพลิกนะครับจากจนเป็นรวยจากไม่มีเป็นมีหรือแม้กระทั่งจากคนที่รวยอยู่แล้วก็รวยมากขึ้นไปอีกนะครับมันก็เป็นไปได้เช่นกันนะ ไม่ต้องห่วงล็อกเนี่ยอริไปเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยรับรองเลยนะครับว่านับจากเนี่ยนะครับตั้งแต่ธันวานี้ไปเลยนะครับยาวๆไปจนถึงมีนา66ไม่ได้พักหรอกครับชาวสิงห์งานมีให้ทำจนล้นมือแน่ๆเลยผมว่านะสิ่งที่จะต้องเข้าไปเคลียร์นะครับเข้าไปสะสางมีเยอะแยะแน่นอนละแต่ก็ขอให้คุณนั้นทำลงมือนะครับ อย่าหนีปัญหาแล้วมันจะสำเร็จเองครับ มันจะผ่านไปได้นะครับแก้ไขได้หนึ่งอย่างมันปัญหามันก็หมดไปหนึ่งอย่างนะครับก็ค่อยๆแก้ค่อยๆปลดค่อยๆเปลื้องออกไปนะครับ ไม่ทำช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำช่วงไหนแล้วล่ะครับช่วงนี้ดาวท่าน ส่งเสริมมากๆในการจัดการแก้ไขปัญหา ก็นะครับไม่ต้องห่วงหรอกครับคุณนั้นจะได้รับการช่วยเหลือจากบุตรหลานบริวารหรือว่าคนรอบข้างนะครับอยู่แล้วขอแค่ชาวสิงห์นั้นเป็นผู้นำพาเดินนะครับคนรอบๆข้างของคุณนั้น คอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่แล้วล่ะครับ พระเสาร์นั้นได้เกณฑ์กับพระราหูนะครับซึ่งเป็นดาวอปัตตนินะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของการงานเล็งเข้าพันธุนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้ครับนับจากธันวาคม 2563 เนี่ยเป็นต้นไปถึงประมาณมีนา 65 ก่อนนะ ลักษณะงานของท่านเนี่ยจะเป็นในรูปแบบนะครับต้องร่วมทีมทำนะครับต้องมีหุ้นส่วนช่วยเหลือ ช่วยจัดการในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็สำเร็จได้ยากมากๆแน่นอนล่ะครับ ไม่ใช่ว่าคุณทำไม่ได้นะแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดในด้านของเวลามาบีบบังคับอีกทีหนึ่งอีกต่อหนึ่ง หากคุณทำคนเดียวเนี่ยอาจจะ ทำไม่ทันนะครับก็เป็นไปได้เช่นกันชาวสิงห์หลายท่านเนี่ยมีเกณฑ์นำทรัพย์สิน ที่เป็นในลักษณะของอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองเนี่ยเช่นบ้านที่ดิน หรือแม้กระทั่งรถก็ได้เหมือนกันนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้อยู่หรือว่านำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ไป modify จัดการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการใช้งานนะครับให้ก่อเกิดรายได้หรือว่าผลประโยชน์ให้มันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหลายคนอาจจะมีการปรับปรุงที่ดินใหม่เพื่อที่จะใช้ในการลงทุนอะไรใหม่ๆสักอย่างเพิ่มเติมขึ้นมา บางท่านก็อาจจะดัดแปลงบ้านของตัวเองที่อยู่อาศัยของตัวเองเป็นออฟฟิศที่ทำงานได้ด้วยหรือว่าร่วมขายของหรือแม้กระทั่งเป็นโกดังเก็บสินค้าก็ได้เหมือนกันนะครับมันจะออกมาเป็น ในลักษณะแบบนี้แหละ การที่พระเสาร์กับพระราหูนั้นได้เกณฑ์ถึงกันนะครับมันมีโอกาสก่อหนี้ได้เหมือนกันนะครับในช่วงณเวลาตรงนี้หากท่านคิดจะยื่นกู้นะครับหรือมีเหตุให้ต้อง เข้าไปขอหยิบยืมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเอาความคิดไอเดียเข้าไปนำเสนอ มันก็มีโอกาสที่จะได้เงินทุนหรือว่าได้รับการสนับสนุนกลับมาเป็นอย่างดีนะครับหากท่านนำทุนนี้นะเอาไปต่อยอดลงทุน สร้างโอกาสใหม่ๆให้เงินมันงอกเงยเพิ่มขึ้นนะครับอนาคต กำไรนะครับได้กินต่อแบบยาวๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะห้ามทำอะไรแบบเวอร์วังอลังการงานสร้างจนเกินไปเดี๋ยวมันจะพลาดเพราะว่าทั้งดาวพระราหูเองแล้วก็ดาวพระพฤหัสเองนะครับท่านมีกำลังไม่ค่อยจะเต็ม 100% มากนักสักเท่าไหร่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วจะดีเองนะครับ และจุดที่ผมอยากจะเตือนมันก็มีอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็อย่าเรียกว่าเตือนเลยนะครับเรียกว่า แนะนำน่าจะดีกว่านะครับการที่พระราหูกับพระเสาร์เนี่ยถึงกันแล้วก็เอื้อมถึงมรณะเล็งเข้าการเงินนะครับ 1. ปัญหาสุขภาพ ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วนั่นแหละครับชาวสิงห์นั้นงานเยอะ <laughs> แล้วยังเป็นงานที่ร่วมกับคนอื่นทำด้วยนะครับ พวกปวดหัวไมเกรนเครียดนะครับ ใครคนอื่นทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับแล้วก็จะยังมี พวกกระดูกหรือว่าข้อต่อต่างๆนานาโดยเฉพาะนะครับหัวเข่าลงไปจนถึงปลายเท้านะครับต้องระมัดระวังให้ดีชาวสิงห์เนี่ยที่มีอายุเยอะสักหน่อยนะครับเกณฑ์นี้ค่อนข้างที่จะเสี่ยงสูงตามไปด้วยนะครับก็ขอให้ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ และก็อย่าไปบ้างานจนเกินไปนะครับเดี๋ยวคนรอบข้างคนใกล้ตัวเขาจะอยู่ลำบาก ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแต่ก็ขอให้ทำอย่าหยุดแล้วผลออกมาจะดีเองครับโดยรวมๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผู้ที่มีหุ้นส่วนร่วมลงทุนกันนะครับร่วมธุรกิจกัน การเงินนะครับผลประโยชน์ต่างๆชาวสิงห์คุณต้องโฟกัสให้ดีนะครับมีโอกาสที่จะรั่วไหลได้ง่ายมากๆเลยนะตัวเองทำแทบตายธุรกิจมันก็ ดูคึกคักจังเลยแต่มันก็ไปไม่รอดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างเนี้ยมันจะรอดได้ยังไงนะต้นไม้ที่มีตัวมอดสัตวาคอยชอนชัยแอบกัดกินไส้ในอยู่นะครับไม่ตายก็โตยากละครับฉะนั้นเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์นะครับอย่าได้ละเลยนะ ก็ขอให้ชาวสิงห์นั้นมีสติเข้าไว้นะครับจะทำอะไรก็ขอให้อยู่ในความรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังอนาคตต่อจากนี้ทุกการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ตัวคุณอยู่ที่มือของคุณนะครับทุกปัญหาทุกอุปสรรคนะครับหากคุณคิดที่จะเปลี่ยนแปลงมันจริงๆแก้ไขมันจริงๆคุณทำได้อยู่แล้วนะครับลดไฟในตัวลงให้เบาสักนิดนึงนะ ใครเข้าอยู่ใกล้เขาจะได้ไม่ร้อนรนนะครับพยายามเน้นไปที่ความมีระเบียบของตัวเองและก็ความสม่ำเสมอในการทำงานนะครับรวมไปถึงบริหารคนด้วยนี่คือจุดเด่นของชาวสิงห์เลยล่ะนะครับอย่าควบคุมคนอื่นด้วยอำนาจความหวาดกลัวนะครับมีแต่จะเสียและพังมันอาจจะเห็นผลได้ดีในช่วงระยะแรกๆเท่านั้นแหละครับแต่พอ นานไปพังแน่นอนละครับไม่มีใครเขาอยากอยู่ใต้อำนาจการกดขี่ข่มเหงหรอกครับนะพยายามใช้ความรักความเมตตาเข้าบริหารนะครับมันอาจจะดูเห็นผลยากหน่อยนะยากยากลำบากหน่อยแต่ว่าอนาคตอำนาจและวาสนาของคุณจะยั่งยืนและก็มั่นคงยืนยาวแน่นอนล่ะครับ ก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนอันนี้มาพยากรณ์แบบคร่าวๆให้ฟังกันเล่นๆก่อนจะเข้าดวงรายเดือนนะครับเป็นการพยากรณ์เฉพาะจุดของดาวพระเสาร์นะครับแค่จุดเดียวรายละเอียดดาวคู่สัมพันธ์ดาวกระทบ ยังไม่ลงรายละเอียดให้นะครับเดี๋ยวจุดนั้นเอาไปว่ากันในดวงรายเดือนนะครับของแต่ละเดือน อาจจะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับ ดาวเกิดตั้งรับของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ทิศทางโดยรวมจะเป็นไปในลักษณะของรูปแบบนี้อย่างแน่นอนละครับแล้วก็อย่าลืมติดตามดวงรายเดือนนะครับ รายละเอียดยิบย่อยแล้วก็เหตุการณ์ใน1เดือนนั้นจะเยอะกว่านี้อยู่นะครับสำหรับ EP นี้ กระผมก็ต้อง ไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ